สวัสดีครับ 9nerr นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะเราจะเดินทางกันไปที่เบตงกันนะครับ โดยใช้เจ้า Nest T นะหรือว่า CT125 ที่ผมเพิ่งได้จัดมาใหม่นะครับ แล้วก็จะพากันไปแบบเร็วๆแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างยาวแล้วก็หลายวันนะครับ แต่ก็อยากจะทำให้มันจบภายในคลิปเดียวเนาะหลังจากที่ผมได้รับรถมานะครับ ตั้งแต่เอามาเนี่ยเพิ่งขี่ได้ประมาณ100กว่ากิโลเองนะฮะยังไม่ได้เอาไปทริปไกลเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทริปแรกที่พาน้องเนี่ยไปเที่ยวไกลขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเองด้วยที่เดินทางไกลด้วยรถเล็กนะครับ ระยะทางก็น่าจะไปกลับน่าจะมีร่วม 3,000 กิโลนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในทริปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไปเจอกัน ตอนนี้เราขี่มาถึงที่ชะอำอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปกันที่จังหวัดสุราษฎร์เนาะเราก็จะไปนอนกันที่สุราษฎร์เลย เจอกันอีกแล้ว
ถ้าวันนี้เลยนะไปที่สุราษฎร์ใกล้ๆเขื่อนเชี่ยวหลานเดี๋ยวไปพักที่นั่นแล้วก็ถ้าตอนเช้าลุ้นมีหมอกไหมถ้ามีหมอกมันจะสวยมากแล้วมันจะมีหมอกเหมือนภาคเหนือเลยจริงๆ
จัดไปจริงเรามากับมีแม่บ้านอีกคนนึงนะครับ <laughs> เพิ่งเคยเอารถเล็กมานะครับ ของก็จะแบบว่าจัดมามั่วๆหน่อย วันแรกนะครับ เราเดินทางทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดเลยจนถึงค่ำๆนะขับมาจนถึงสุราษฎร์ในคืนแรกเนี่ยเราจะนอนเต็นท์กันนะครับ ดูรีวิวมาเนี่ยเห็นว่าหมอกเยอะมาก เหมือนภาคเหนือเลย เรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเจอหมอกหรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภอสำเภาแคมปิ้งเนาะตรงเขื่อนราชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะยาวนานมากวันนี้เราขับมาประมาณ700กว่ากิโลนะครับยิงยาวมาเลยนะจากกรุงเทพเนาะ
ขับมา700กว่าโล
น้องเปาก็เลยง่วงนอน
มานอนตรงที่พักด้วย
นางก็เลยหลับในแล้วก็ปุ๊บลงไปเลย
โอ้นั่นออกไป ไม่ลงกลาง
ไม่รู้
เหนื่อยเลยกู อันนี้ไอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไกลสุดด้วยไหม
ใช่ครั้งแรกเลยแล้วก็รถเล็กด้วยครั้งแรกเลยเออสุดยอดมาก
รถเล็กด้วย ปกติจะรถใหญ่
แต่รถใหญ่ก็ไม่เคยยิงยาวขนาดนี้700 คืนนี้เดี๋ยวเราจะเข้านอนกันแล้วนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพวกเราจะเจอหมอกกันหรือเปล่ายังไงคืนแรกก็ราตรีสวัสดิ์ครับ วันที่ 2 ของการเดินทางนะครับ เราจะไปเริ่มต้นทริปของเราที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะ เขาบอกว่าน้ำที่นั่นเนี่ยสวยมากใสมาก เพราะว่ามันเป็นต้นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่ด้านหน้าทางเข้านะครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำที่เป็นต้นน้ำเห็นเขาบอกว่าน้ำเนี่ยข้างในเนี่ยสวยมาก เราจะเข้าไปดูกันว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะถ้าไปเล่นน้ำเนี่ยค่าเข้าคนละ30 บาทแล้วนะฮะสวยมาก ยังไงมีคนเล่นน้ำด้วย คือโคตรน่าเล่นเลย คือมันถ้าใครแบบว่ากลัวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นน้ำนิ่งนะ เป็นบ่อน้ำผุดขึ้นมาจากด้านบนนะครับ ก็น่าเล่นมาก ข้างล่างเป็นพื้นทรายเด็กก็เล่นได้นะครับ ส่วนด้านหลังตรงนู้น มีเส้นทางให้นั่งเรือนะครับ พายเรือชมธรรมชาติ ใครสนใจอยากพายเรือดูเส้นทางก็ไปได้นะครับตรงโคตรเย็น โคตรหนาว หลังจากที่เราได้เล่นน้ำอย่างสดชื่น เตรียมพร้อมที่จะเจอกับถนนที่ร้อนระอุของประเทศไทย เราก็มุ่งหน้าไปกันต่อที่ถนนเลียบชายหาดขนอมนครศรีธรรมราช เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เพื่อนๆตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ถนนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของขนอมเนาะใครหลายๆคนมาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ สวยงามมากนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นเนินขึ้นไปนะครับ เป็นเขานะที่ผมชอบมากสำหรับการมาทริปใต้เนี่ยนะฮะก็คือต้นไม้นะครับภูมิประเทศที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือต้นมะพร้าวด้านหลังผมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 3 แล้วนะครับ แป๊บเดียวก็ผ่านมาเกือบครึ่งทริปแล้ว เมื่อคืนเนี่ยเรามานอนค้างกันที่บ้านของแม่บ้านหรือว่าถูไถไบกี้นะครับ หรือว่าลูกตาลนะครับ เป็นบรรยากาศที่ผมเองเนี่ยชอบมากๆเลย เพราะว่ามันได้มานอนเหมือนนอนโฮมสเตย์ต่างจังหวัด บรรยากาศดีมากเลยครับ แล้วก็ที่บ้านของลูกตาลเนี่ยเขาใกล้กับทะเลนะครับ เมื่อคืนเราก็เลยได้กิน ปูนะปูนึ่งนะครับโหอร่อยมากกินกันแบบว่าเอามานึ่งสดๆกันเลยนะ แพ็คของเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยว เราจะไปกันที่หาดใหญ่กันก่อนนะครับ แล้วก็จะไปค้างคืนกันที่ลิวงเนาะ รถพร้อมแล้วนะฮะ คนก็ต้องพร้อมด้วย ไป บ๊ายบายที่พักวันนี้มีวิวกังหันลมด้วยนะครับ สวยมาก บ๊ายบาย และเรื่องที่เราคาดคิดไว้ในการเดินทางในทริปภาคใต้เนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ อยู่ดีๆฟ้าฝนก็โปรยปลายลงมา ตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนชุดกัน อยู่มาร้อนๆฝนตก แต่ก็ทำท่าน่าจะหยุดแล้วครับ บอกว่าภาคใต้เนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ CKU ฝนอาจจะตกนะ เมื่อกี้คือแบบว่าฝนตกคือแป๊บเดียวจริงๆไม่มีกางเกงก็คือตอนนี้ด้านล่างเปียกชุ่ม ถอดเสื้อฝนแหละว่าด้านหน้าฝนจะไม่ตกแล้วนะครับเราลุยกันต่อเราจะไปกันที่สะพานนะครับไปดูสะพานข้ามทะเลสาบนะครับผม ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงสะพานที่มีระยะทางที่ยาวที่สุดในประเทศนะครับแล้วก็เป็นสะพานที่ข้ามทะเลสาบด้วยแถมยังสวยงามอีกต่างหากนะครับก็คงไม่พ้นสะพานนี้เนาะก็คือสะพานเอกชัยนั่นเองนะครับมีระยะทางราวๆ 5.5 กิโลเมตรเลยทีเดียว เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะครับ เรียกมันเด้ นี่ควายถ้าเกิดน้ำขึ้นมันจะไปอยู่ไหนอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันก็อยู่แถวเนี้ยเพราะน้ำมันไม่ลึกมากนะเนี่ยมันก็แค่นี้แหละ
อ๋อ
มัน
ขึ้นก็คือมันก็เดินได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเดินได้หมดเลยเนี่ยก็ประมาณเท่าท้องมันอะตามหลัก
เฮ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันที่หาดใหญ่กันเจอกันในที่หาดใหญ่ครับ พอเราออกมาจากสะพานนะครับเราก็มุ่งหน้าเข้าที่จังหวัดสงขลานะครับและเราจะไปเจอกับผู้ร่วมทริปอีก2ท่านนะครับคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งกันเราก็ต้องซื้อเสบียงกันก่อนนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะคิดเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เราต้องหากินอย่างแรกก็คือไก่ทอดหาดใหญ่แต่เอาจริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้ชื่อที่หาดใหญ่ที่ได้มาเนี่ยต้นตำรับมันมาจากหาดใหญ่หรือเปล่านะครับเหมือนพวกลอดช่องสิงคโปร์ก็ไม่ได้มาจากที่สิงคโปร์หรือว่าขนมจีนก็ไม่ได้มาจากจีนนะฮะ วันนี้นะครับเรามาเจอกับเพื่อนร่วมทริปอีก2คนนะครับ
สวัสดีครับบางนิดครับบางนิดกางเต็นท์กับบังครับ
ใช่ครับ บังนิด ใช่ครับกางเต็นท์กับบังนะครับเดี๋ยวนี้บังจะพาทัวร์ใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปนอนกันที่ลิวงนะครับน่าจะถึงไปค่ำๆหน่อยแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ดิ่งลงเบตงกันเลยน่าจะถึงสัก้ราวๆเที่ยงๆพรุ่งนี้นะฮะ
ครับ โอ ครับ ครับฝากความหวังไว้ที่บังนะครับรอบนี้
ได้ครับได้ครับ
ผมครั้งแรกเลยครับผมครั้งแรก <laughs>
ยินดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนร่วมทริปของเราอีกคนชื่ออะไรรุดนะครับ
สวัสดีครับรุทครับ ครับผมวันนี้ก็พี่เกมไม่ได้ชวนมานะ
ครับผม โอเคเดี๋ยวไปด้วยกัน
ก็เลยได้มาร่วมทริปครั้งแรกของพี่เกม
นี่ไปด้วยกันถึงไหนกันบ้างถึงเบตงแล้วก็แยกย้าย
ถึงเบตงเลย
ไม่ถึงกรุงเทพเลยส่ง
ไปกรุงเทพด้วยใช่ไหมกลับกรุงเทพด้วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราถึงที่พักที่เหมืองลิวงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ ด้านใต้นี้กันนะครับได้กางข้างนอกเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเก็บพวกไฟชีตอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดู มุมกางเต็นท์ของเรา นี่เลย มีพัดลมตัวใหญ่ ด้านหลังเราแพ็คของเตรียม ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปเบตงนะครับกองทัพเรานะครับ นี่มีแม่บ้านนะครับ มีรถผม รถเกมแล้วก็มีมาเพิ่มอีก2คันนะครับของบังนี้นะครับ เวฟนะครับของน้องรุดนะครับ จริงผมเนี่ยเดินทางไกลโดยรถเล็กครั้งแรกนะครับก็ มัดของอะไรก็ยังจะมัดไม่ค่อยคล่องนะครับก็มีเสียทรัพย์ไปแล้วมีหมวก มีอะไรกับกระเป๋า สะพายนะครับที่ขาด ก็เดี๋ยวจะค่อยๆฝึกมัดไปนะครับ
ออกเดินทางกันแล้วนะครับ
แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับแต่ เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะฮะ
ตอนนี้รถผมน้ำมันหมดแล้วนะครับ เกม มีมุมถีบป่ะพี่ทางนี้
เดี๋ยว
ได้ใช่ไหม
น้องขี่ไปก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยขี่
เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าระยะทางเพียง 20 กิโลเนี่ยทำไมมันรู้สึกนานเป็นพิเศษนะครับทุกๆคนก็ช่วยกันถีบนะครับซึ่งขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยเหลือนะครับน่าจะปวดขากันไปยกใหญ่นะครับและเราก็กะระยะทางผิดไปนิดนึงเพราะว่าอีกนิดเดียวเนี่ยก็ถึงปั๊มแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปแล้วกันพอเห็นป้ายปั๊มน้ำมันอยู่ไกลๆเนี่ยรู้สึกเหมือนจะถึงสวรรค์เลยครับ นี่ครับสัมภาษณ์คนถีบมาหน่อยครับ
เมื่อยครับ
<laughs>
โคตรเมื่อยเลยครับ
เมื่อกี้พี่บอกโอ้ย20 โลถึงรู้สึกไกลมากไกลไกลเป็นพิเศษ
มันเป็น20 โลที่ เอาการนะ
<laughs>
ขายังสั่นอยู่เลยตอนนี้
นี่คือแบบไม่เคยน้ำมันหมดเลยครั้งแรกเลยทริปนี้นี่ถือว่าครบรถ
เหลืออีกอย่างหนึ่งยางแตกแต่อย่าเลยอันนี้อย่า
เอ้ย ยางแตกยังไม่เคยเลยยังไม่เคยเลย
ดีกว่า อย่าเลยอย่าเลยของเกมเคยละปริ้นเลยอ่ะ
หลังจากที่เราเติมน้ำมันเต็มถังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดยะลานะครับจากตัวเมืองยะลานะครับพวกเราใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเราก็ถึงเบตงกันแล้วนะครับเส้นทางการขับขี่มาภาคใต้สภาพภูมิประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้มีภูเขามากส่วนใหญ่จะเป็นทางเรียบนะแต่พอเราเริ่มเข้าเบตงเนี่ยมันจะเริ่มมีโค้งครับทำให้เราได้ฟีลลิ่งแบบเหมือนไปเที่ยวภูเขาหรือว่าดอยทางภาคเหนือเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วนะครับ ก็พอดีเอาสัมภาระเนี่ยมาเก็บที่บ้านพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อนะส่วนหน้าที่พักของเราเนี่ยติดวิวอย่างนี้เลยนะครับ มีข่าวร้ายนิดนึงครับก็คือ น้องเนสทีนะครับล้มนะครับนี้จอดอยู่เฉยๆแล้วดินมันนิ่ม ตอนแรกก็ คิดดูแล้วแหละว่ามันต้องล้มแน่ๆเลยก็เลยขึ้นขาตั้งคู่ก็ยังล้มอยู่ดีนะครับ ได้บาดแผลมานิดนึงนะน้องเนสทีเจ็บเลยครับก้ามเบรกเป็นรอยแต่โชคดีที่ก่อนมาเนี่ยติด crash bar กันล้มไปเรียบร้อยก็ crash bar ก็ไม่น่าเป็นรอยอะไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรเสียหายมาก ตรงท่อนิดนึงแบบมองไม่เห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจเอามาลุยอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ออกเดินทางของเนี่ยเต็มรถตลอดเลยนะพอเอาออกแล้วก็รู้สึกแปลกๆเบาๆเหมือนกัน และเช่นเคยนะครับ เราเปียกฝนกันอีกแล้ว สถานที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คืออุโมงค์ปิยมิตร ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าอุโมงค์ปิยมิตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในกันนะฮะวันนี้ อุโมงค์ปิยมิตรก่อสร้างเมื่อปี 2519 นะครับ โดยชาวคอมมิวนิสต์มาลายานะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นสถานกำบังหรือว่าเป็นบังเกอร์นั่นเองสำหรับหลบระหว่างสงครามนะครับ การเข้าชมเนี่ยเพื่อนๆต้องเสียค่าเข้าท่านละ 50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางสำรวจภายในอุโมงค์แล้วก็จะเจอกับพวกจุดต่างๆ ที่เขาใช้ในการหลบภัยจริง ๆ พอออกมาด้านนอกเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับต้นไม้ต้นโพขนาดใหญ่มากเลย น่าจะใช้ประมาณแบบ 20-30 คนโอบเลยนะครับ ต้นใหญ่แบบอลังการมากจริงๆ ทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับ สุดสยามเมืองงามชายแดนนะครับไหนเราอยู่ที่สุดชายแดนของประเทศแล้วนะครับตรงเบตงนะนี่เป็นดั่งที่เราตั้งใจไว้นะครับทริปมาจากกรุงเทพถึงเบตงนะครับสุดยอดมากๆครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ถือว่าโคตรประทับใจนะน้องเนสทีของเราเก่งมากนะครับขับมาวันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับมีน้ำมันหมดไปรอบนึงนะครับแล้วก็มีล้มไปรอบนึงก็ สุดยอดมากๆน้องเนสทีวันนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ล้มบ้างอะไรบ้างเจอปัญหาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเหลือยางแตกยางยังไม่ได้แตกนะครับแต่ก็อย่าแตกเลยดีกว่า นี่ดีกว่าสัมภาษณ์แม่บ้านดีกว่า ผู้หญิงในทริปเป็นไงฮะแม่บ้าน
สนุกมาก ตื่นเต้นมาก
<laughs> นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินดูนะครับว่า ตรงรั้วชายแดนเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นน่าจะเป็นมาเลใช่ไหมครับป้ายใต้สุดแดนสยามนะฮะเบตง เราอยู่กันที่ ชายแดนนะครับแล้วก็ ฝั่งนั้นก็จะเป็นมาเลเนาะโอเคเดี๋ยวเรายังเหลืออีกที่นึงนะครับก็คือหลักเขตนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่หลักเขตก็คือที่สุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวรีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะมืดนะฮะ จุดที่เราไปจอดถ่ายรูปกันเมื่อสักครู่นะครับมันยังไม่ใช่จุดที่เป็นใต้สุดของประเทศนะจริงๆแล้วจุดที่อยู่ใต้สุดของแดนสยามเนี่ยคือจุดหลักเสากิโลเมตร 54A นะนั่นก็คือที่ที่เรากำลังจะไปนะครับ เรามาอยู่ที่จุดล่างสุดของประเทศไทยแล้วนะครับเป็นหลักกิโล 54A นะครับเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูนะครับกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราต้องผ่านโค้งมากมายนะฮะค่อนข้างเปลี่ยวเหมือนกันนะไม่มีรถถ้าเกิดมาคนเดียวก็จะเงาๆนะน่ากลัว อันนี้มากัน4คันก็เลยรู้สึก โอเคหน่อยครับ เมื่อกี้ระหว่างทางที่มาก็ที่เพื่อนๆเห็นก็คือมันจะเลียบชายแดนเลยนะครับเราก็จะเห็นรั้วนะครับฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมาเลนะครับใต้สุดแดนสยามบนสุดคือแม่สายถูกไหมฮะข้างล่างคือธารน้ำทิพย์เรามาอยู่ล่างสุดแล้ว บางทีการที่เราขี่รถระยะทางยาวๆหลายๆวันติดกันเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเราเพลียได้นะครับ พวกเราใช้เวลากันที่หลักกิโลเนี่ยกันจนถึงเย็นเลยนะครับและเราก็ต้องรีบกลับกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าเบตงเพื่อที่จะไปเอาใบประกาศนะครับแล้วก็หาอะไรกินก่อนที่จะกลับที่พักนะฮะพวกเราไม่ได้เที่ยวเล่นกันในเมืองเบตงกันมากนะครับเพราะว่าถ้าอยู่เที่ยวกันจนมืดเนี่ยเส้นทางกลับที่พักเรามันจะค่อนข้างเปลี่ยวนะครับอาจจะอันตรายได้ผมว่าเขาวางผังเมืองไว้ได้อย่างดีเนี่ยเพราะว่าเวลาเรามองไปไหนเนี่ยทุกอย่างจะดูเป็นบล็อกหมดเลยทำให้รู้สึกสบายตาแล้วก็น่าอยู่มากๆครับ ตอนนี้เช้าแล้ว ที่บ้านพักของเรานะครับจะบอกว่าตอนนี้หมอกตอนเช้าหน้าที่พักของเราเนี่ยจัดเต็มมากๆฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปกันที่อัยเยอร์เวงเนาะเพื่อที่จะไปสกายวอล์กไปดูหมอกยามเช้านะครับที่เขาบอกว่าหมอกตรงนั้นเนี่ยยังไงก็มีแน่นอนฮะแพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะครับของก็ดูเริ่มมัด แบบยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับตอนแรกบอกว่าจะมั่นใจขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ค่อยๆ ทดลองกันไปครับ ว่ากันว่าเบตงเนี่ยเป็นเมืองแห่งสายหมอกนะครับและเบตงก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับเจอหมอกกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูหมอกกันที่อัยเยอร์เวงสกายวอล์กนะครับเขาบอกว่าที่นี้เนี่ยหมอกอลังมากครับ ตอนนี้เราถึงที่สกายวอล์กแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้เราจอดรถด้านล่างนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขึ้นมาเนี่ยต้องต่อรถ2แถวที่ลานจอดรถก่อนแล้วก็มาต่อวินอีกที่หนึ่งนะฮะด้านหลังครับพี่วินก็ รับจากด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาส่งนะครับก็เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าสกายวอล์กเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหมอกตรงนี้น่าจะแน่นมากเราต้องรีบไปดูก่อนที่หมอกจะหายไปนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปด้านบนยอดนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนที่สามารถเดินออกไปได้นะครับ เข้ามาด้านในนะฮะเขาก็จะให้เรา ซื้อเป็น ที่รองหุ้มรองเท้าอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นไปเนาะ30 บาทครับนี่ครับเพื่อน เราถึงแล้วนะครับหมอกอลังมากเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน ว้าว อลังมาก ชี ยางสุดโคตรโหด เราถึงแล้วนะครับ จุด สกายวอล์ก นะครับ นี่ ทำไมถึงไม่มีคน โหอย่างแน่น เสร็จแล้วท่านหนึ่งนะ
สูงๆนะครับ จะได้เห็นวิวข้างหลัง
อันนี้คือวิวด้านหลังนะครับ โอ้ เห็นวิวเหมือนกัน แต่หมอกฝั่งนู้นเนี่ยจะมากกว่าแน่นกว่านะครับ แต่นี้ก็สวยไม่แพ้กันเฮ้ยฝั่งนู้นก็สวยครับ เช้าวันนี้ที่ตรังนะครับ เมื่อวานจากที่เราเสร็จภารกิจที่อัยเยอร์เวงแล้ว เราก็มุ่งหน้ามาที่จังหวัดตรังเลยนะครับ ก็ระหว่างทางก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นทางตรงซะส่วนใหญ่ ส่วน plan ในวันนี้นะครับ เรามี plan ที่จะไปล่องเรือเที่ยวเกาะกัน ดำน้ำดูปลาดูปะการังนะครับ แต่ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะ มาถึงตรังทั้งทีนะครับ ก็พลาดอาหารที่ขึ้นชื่อไม่ได้นะครับ อาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของจังหวัดตรัง นั่นก็คือหมูย่างตรังนั่นเองนะครับนี่หมูย่าง
ชิมได้ ชิมก็ได้นะลูกเอาเลย
อันไหนครับ มันเหมือนกันไหมครับ หรือว่า
เหมือนกันทุกอย่างเลยลูกในนี้
อ๋อ
สามขีดนิดเดียวลูกสามขีดนิดเดียว
กินไหวเหรอ
สามขีดโอ้ชิ้นนี้เลยเหรอคะ
ไม่สามขีดลูกอันนี้มันเป็นโลลูก
อ๋อ
ไม่ไหวเอาสักพัก
หลังจากที่ท้องอิ่มแล้วนะครับ เราก็ไปขึ้นเรือกันเพื่อที่จะไปเที่ยวเกาะดำน้ำดูปลาดูปะการังนะครับ จุดแรกที่พวกเราจะไปกันนะครับ ก็คือเกาะมุก หรือว่าเกาะถ้ำมรกตนั่นเองนะครับ ในจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนต้องลอยคอนะครับ เพื่อที่จะลอดเข้าไปในถ้ำนะครับ เพื่อที่จะไปโผล่อยู่ตรงกลางอ่าวที่อยู่ด้านในเกาะนะครับ น้ำใสและสวยมากๆเลย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดและก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือผมเองเนี่ยเมาเรือนะครับ หลังจากที่เที่ยวถ้ำมรกตเสร็จเนี่ยผมเองก็ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ลงไปเที่ยวเกาะอื่นอีกเลยครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ เมาแบบเมามากๆเลย ใครอยากเห็นว่าผมเมาขนาดไหนก็เข้าไปดูได้ที่ช่องถูไถไบค์เกอร์นะฮะ เกมก็น่าจะถ่ายไว้หมดแล้วฮะ เรียกกันได้ว่าแทบตุยครับ แทบตุย ก่อนเข้าที่พักนะครับ เราก็มาแวะกันที่เกาะรูปประเทศไทยเนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นทริปวันสุดท้ายแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอยู่ด้วยกันจนจบนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับของการเดินทางในทริปนี้เนาะกรุงเทพเบตงก็ใช้เวลาประมาณ 6 วันนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วรู้สึกว่า <laughs> มันผ่านไปไวมากๆจริงๆนะก็ยังแบบยังสนุกอยู่เลยแล้วต้องกลับแล้วนะครับ แต่ตอนเช้าเนี่ยเราจะไปที่ กันตังกันนะครับ เพื่อที่จะไปดูสถานีรถไฟที่เขาบอกว่าเป็น สถานีรถไฟที่อยู่ใต้สุดนะครับ อยู่ใต้สุด ของประเทศในฝั่งอันดามันนะครับ ก็ไปด้วยกันในวันสุดท้ายนะครับ ที่สุดท้ายในทริปนี้นะที่ผมพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่พัทลุงนะครับถ้ำเลเขากรอบก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบให้เรานั่งเรือ มุดเข้าไปตามถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นนั่งเรือเที่ยวเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้านะฮะนี่ครับเนี่ยก็จะเป็นเรืออย่างนี้นะ ก็จะให้เรานั่งไปตามเส้นทางนะครับ มีเรือเต็มเลย เดี๋ยวเราจะลงเรือกันแล้วนะครับจริงๆมาถึงเนี่ยต้องจองคิวก่อน จองนี้เรามาจองก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการนั่งรอนะครับ ก็คือค่าเรือ 400 แล้วก็มี แยกแจกแจงไปตามนี้นะครับ โอ้ซิ่งมากซิ่งมากแบบนี้
แค่ยังไม่ได้เหนื่อยหรือว่า ตอนจ้ามลูกตอนนี้เราต้องนอนนะแต่ก็ต้องนอนแต่ว่า
นี่คือทางเข้านะครับ
อยากนอนนะ ไม่มันลงเรายืดติ้นว่ารั่วเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนี้นะฮะ
หนังว่างโอ้บ่ลังเลยว่างโอ้
ลุงบอกให้นอน
ลุงบอกให้นอนครับบอกกันชนหินถ้าเกิดมีพลาดพลั้งกันมาชนหินหัวแตกนี่ลุงมีความผิดครับ ต้องนอนลูกต้องนอน ด้านหน้านะครับมีทั้งซ้ายมือ ซ้ายมือคือรถกองกร600 เมตรไม่รถไม่ได้กว่าจำทุกวันนะลูกบางวันน้ำสูงทางนี้แหละ
เออ
เมื่อวานวันคืน ก็จะเดินต่อก็โอเคนะครับ เอาส่งลุงแจ๊ประดมมือด้วยนะครับเราก็ไม่เหมาะกับการยกมือมาถ่ายรูปนะ อะไรอย่างก็นับถือกันลุงจะให้ปิดตัวตักแป๊บหนึ่งเลยลุงไม่ให้ประนมมือ เพราะสิ่งสำคัญเราก็ให้เกียรติกับที่
การเดินทางในทริปเบตงจบลงแล้วนะครับทุกคน ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทริปทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูไถไบค์เกอร์นะครับ ถูไถไบกี้กางเต็นท์กับบัง แล้วก็น้องรุดเที่ยวไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนทริปนี้ก็คงไม่น่าจดจำขนาดนี้ และหวังว่าการเดินทางในครั้งนี้ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ